โชว์แบบ
ปิดท้ายของสุดท้ายของปี
สุดท้ายปิดท้ายของปี
จากนี้จริงๆก็ดีครับผมคือในรอบ
นี้
4 ปีครับที่ผมไม่ได้เขาน์ดาวน์เนาะแต่ผมว่าก็รู้สึกดีที่แบบว่ามีงาน Haier ที่เขาจัดให้ผมแบบได้มาปิดแบบว่าโชว์ท้ายปีให้ผมได้ครับผมไม่งั้นมันจะค้างคานิดนึงนะครับผมก็ happy ดีครับผมว่าสนุกดีนะแล้วก็แบบพอมันเป็นงานที่แบบว่ามีแค่ผมกับแฟนคลับกันเองเนี่ยมันเลยแบบเหมือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับครอบครัวครับผม
เมื่อกี้มีเล่นเกมกับพี่ปอปอด้วยแขกรับเชิญพิเศษเป็นไงบ้างแบบ
อาใช่ครับผมใช่ครับผม คือจริงๆผมก็เกรงใจ <laughs> พี่เขานะผมว่าเขาคงไม่ได้ชินแบบว่าอะไรแบบนี้มากผมแต่ว่าเขาขึ้นมาเขาแบบพยายาม take care อากาเซ่แล้วก็แบบว่าแบบสนุกพยายามสนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขอบคุณพี่เขาเป็นเกียรติที่ได้แบบว่ามาเล่นเกมอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย ครับ <chuckles>
เมื่อกี้มีโอกาสได้มอบ ของรางวัลให้กับแฟนคลับด้วย
อาใช่ครับผมผมว่าก็ดีครับก็คือแบบเมื่อวานเป็นคริสต์มาสด้วยครับผมแล้ววันนี้แบบพอผมกับทาง Haier เนี่ยเราเลือกที่จะแบบว่ามาแบบแจกของที่แบบว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แบบทุกคนเอาไปใช้ได้จริงๆอะครับผม ก็ผมว่ามันเป็นของขวัญที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะที่แบบเอาไปใช้ได้จริงอะครับผมแล้วก็เป็นของขวัญที่ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะอยากได้ครับผมแล้วก็นอกจากแค่แฟนคลับแล้วเนี่ยแบบสมมุติถ้าเกิดเขามีครอบครัวเนี่ยเขาแบบเอาแอร์ไปติดใหม่ที่บ้านเนี่ยผมว่ามันก็ support แบบได้ทั้งครอบครัวของเขาเลยครับผม ก็ happy ดีครับเหมือนให้ของขวัญปีใหม่ทุกคน <chuckles> ครับ
ไฮเออร์เป็นไงบ้างสำหรับแบม
Haier เหรอก็ดีครับผมก็เขาก็ support ผมนะเขาแบบถามตลอดเลยครับว่าเครื่องซักผ้าเจ๊งยัง
อ๋อ
แบบว่าแบบมีอะไรต้องเปลี่ยนที่บ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับยังไม่เจ๊งตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเจ๊งเมื่อไหร่ผมบอกทันที <laughs> ครับผม
ฝากแฟนๆหน่อยนะฮะสำหรับแบรนด์ไฮเออร์
<coughs> ครับผมก็ Haier ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยยอมให้ผมกับ Haier ได้ดูแลทุกคนอีกสักปีหนึ่งแล้วกันนะครับผมยังไงก็ผมกับ Haier เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกแล้วก็เดี๋ยวจะแจกของอย่างงี้เรื่อยๆนะครับผมเรากับ Haier ก็สายเปย์อยู่แล้ว <chuckles> ครับผมยังไงก็ขอให้ผมได้ take care ทุกคนอีกสักปีหนึ่งแล้วกันครับ
แบมอยากให้ recap ชีวิตของแบมในรอบหนึ่งปีหน่อยเป็นไง
ปีนี้หน่อย เป็นยังไง
Recap เออผมอยากรู้จังเลยว่าตอน
บ้างกับความสำเร็จทั้งหมดที่เกิดขึ้น
recap ปีหน้าเหรอครับผม
ปีนี้ปี
ปีนี้เลย
ปี
นี้ที่ผ่าน
ปีที่ผ่าน
นี้เหรอ
มา
มากับความสำเร็จต่าง
เพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่หลายอย่างเปลี่ยนแปลงนะครับผมตั้งแต่ย้ายค่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้ลองทำงานในระบบใหม่ๆที่แบบว่าผมก็แบบว่ามีส่วนร่วมในการเข้ามาสร้างระบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าแบบทุกคนจะ enjoy กับแบบการ marketing ใหม่ๆที่มันผ่านอัลบั้ม Hometown หรือเปล่าแล้วก็แบบ system ใหม่ๆที่ทุกคนอาจจะจับต้องที่แบบไม่ได้จับต้องสิรู้สึกถึงมันได้อะครับว่าแบบ feedback อะไรที่เราได้มาเราก็แบบว่ารีบนำมาแก้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็รีบเอามาแบบว่าตอบ feedback แฟนคลับทุกคนให้ได้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีครับผมว่ามันเป็นปีที่ท้าทายแล้วก็เป็นปีที่มั่นคงในตัวผมมากๆแล้วก็ มันทำให้ผมเนี่ยแบบพร้อมที่จะลุยปีหน้าแบบเต็มที่ได้
หลายคนมองว่าเป็นปีทองของแบมเหมือนกันนะคือทุกอย่างมาทำที่ทำคือสำเร็จไปหมดเลยสำหรับ
ปีทองเหรอ <coughs> ผมก็ happy นะครับผมก็จริงๆมันก็ต้องขอบคุณ Ahgase ทุกคนแหละครับที่คอยอยู่ support นะครับผมทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยครับผมปีนี้ผมอาจจะอยู่ไทยหน่อยเพราะว่าแบบแอบว่า hometown อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยผมก็จะเริ่มไปในที่ใหม่ๆที่ผมยังไม่เคยลองไปทำอะครับผมเหมือนกับที่ผมลงมาทำ hometown ในปีนี้ผมก็รอติดตาม
แต่เริ่มใช้หนี้กับแฟนกับศิลปินที่ไป collab ด้วยแล้ว
SHINee
ใช้หนี้เริ่มทำเพลงกับพี่อาอย่างทำไทยแล้วมีเพลงแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> โอเคครับผมใช่ก็อย่างพี่ไทม์ที่เพิ่งปล่อยใหม่ทีสองทีนะครับผมก็คือแบบว่าจริงๆก็มีคุยๆครับผมแบบเออมีอะไรก็แบบผมก็อยากช่วยเหมือนกันนะแบบผมแบบว่าแบบพร้อมที่จะแบบไปทำกับพี่บ้างผมว่ามันก็แบบออกจากเขาออกจาก safe zone ของพวกเขามาผมก็อยากออกจาก safe zone ของผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเพลงทีสองทีเนี่ยจริงๆเขาให้ผมฟังตั้งแต่ตอนอัดเพลงDancing by Myself แล้วครับผมแล้วผมก็ชอบผมก็เลยแบบเออโอเคถ้าพี่ทำโอเคจริงๆนะผมก็อยากลงไปทำนะอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้น
อย่างอิงกับที่เจฟเขาขอคิวเขาขอคิวมาหรือยังฮะ
คนอื่นล่ะ
ขอเกี่ยวพี่เจฟนี่ก็ตามที่บอกในคอนเสิร์ตแล้วกัน <laughs> ครับผมส่วนพี่อิงนี่คือเขาบอกว่าเขาขอเก็บเอาไว้ก่อน
เออ เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสไหนแล้วเขาจะเอามาใช้ครับผมก็ผมก็จะทำตามสัญญาที่ผมบอกไปครับ เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้เจอแบมอีกในปีนี้กันอีกอยากให้
เออ
อวยพรปีใหม่
อวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
อวยพรปีใหม่นะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนสำหรับปีนี้นะครับผมว่ามันเป็นปีที่แบบว่าผมได้กำลังใจเต็มอิ่มเลยแล้วกันนะผมในหลายๆด้านครับทั้งด้านการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับผมซึ่งผมชอบที่ปีนี้ทุกคนถามผมว่าแบบเหนื่อยไหมแบบโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้ผมอยากบอกครับว่าช่วงทำงานมันก็คือเหนื่อยแต่ผมได้ตอบสักทีแต่ว่าตอนนี้พอผมพักแล้วผมได้กลับมา recap ปีนี้ของตัวเองได้ทำอะไรหลายอย่างเนี่ยผมอยากบอกทุกคนว่ามันคุ้มกับที่เหนื่อยไปแล้วตอนนี้คือมันไม่เหนื่อยแล้วครับผมมันแบบว่าชื่นใจมากครับ ตึกจีนครับ <laughs> ครับผมซึ่งยังไงปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาอะไรแปลกใหม่มาให้ทุกคนได้ดูครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้สไตล์แบมแบมอยู่แล้วครับคือไม่อยากอยู่กับที่เดิมนะครับผมแล้วก็หมอดูบอกว่าปีหน้าต้องให้ลองทำอะไรใหม่ๆอะ ผมก็ต้องลองดูครับผม ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันหมอดูเขาบอกอะไรมาหลายอย่างผมก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันครับผมก็ขอให้ปีหน้ามันราบรื่นทั้งตัวผมแล้วก็สำหรับ Ahgase ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับแล้วก็ปีนี้อาจจะไม่ได้เคานต์ดาวน์ด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ขอยืมโอกาสนี้เป็นการอวยพรปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะบินกลับไปเกาหลีไปใช้เวลาครอบครัวนะครับ
โอเคขอบคุณจ้าแบมลูก
โอเค ได้ครับผม Happy New Year นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
แบม insert แป๊บนึงนะ
เออ insert
insert นะครับ
แต่ปีหน้าดวงดีใช่ไหมคะแบม
อะไรนะ
เออ
หมอดูบอกว่าดวงดี
รอเซอร์ไพรส์เธอเลย
เขาบอกว่าดีมกรากุมภาครับแล้วมันต้องไปที่ใหม่ถึงจะดีอ๋อนี่บอกเรื่องหมอดูด้วยเหรอแต่ผมก็ไป ผมก็ผมไม่ได้ไปดูแบบหมอจริงๆอะผมดูก็ตามในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะดูราศีเมษอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่ง เขาบอกว่า ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับผม พระเจ้าแห่งความสำเร็จอะ ก็จะปล่อยมือผมปีหน้าอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบอ๋อ นี่ปีหน้าควรทำอะไรดีเนี่ย ไม่รู้ผมก็กลัวครับผมก็ขอให้มันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วกันครับ <laughs> ได้ครับผม
แบมถ่ายรูปก่อนนะลูก
ได้ครับถ่ายรูปนะครับ
แบมถ่ายรูปก่อนนะลูกแป๊บนึง
อ่ะเข้านี้ก่อน
ได้ครับ
เอาแบมพี่หนุ่มก่อนลูก
ครับ ขอบคุณมากนะครับผม
แบมอีกทีลูก
ได้ครับผม
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงขอถ่ายรูปแป๊บนึงเอาแบมอีกทีลูก
ตรงกลางด้วยนะครับผม
เอาตรงกลางก่อนลูกเอาแบมไล่มาเลยก็ได้ลูกจากฝั่งนู้นไล่มาเรื่อยๆเอามา
ฝั่งนี้นะครับผมได้ครับ
อ่ะแบมค่อยๆไล่มาลูก
ค่อยๆไล่มาลูก
ตรงกลางนะครับผมได้ครับ
อ่ะ แบมจ๋ามองอันนี้หน่อยนะจ๊ะโอเคจ้าแบมโอเค
ได้ครับผม
ไล่เลยลูกไล่ไปได้เลยลูก
ตรงกลางข้างล่างนะครับได้ครับ โอ้ยเขาอ้อนจังเลย <laughs> โอเค
ก่อน
อ๋อได้เลยครับ โอเคขอบคุณมากนะครับผมได้ครับเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับพี่ๆทุกคนขอบคุณมาก
เจอกันปีหน้าแบม
ครับ
Happy New